สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อ สวัสดีคุณแม่ FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็พบกับเราในช่องน้องโพเงินช้างแสนสนนะครับแม่ๆวันนี้เราก็แห่งานนะครับ ควร ที่ท่าราชนะครับผม10 องค์นะครับแม่ๆก็เทนพิธีแห่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ตอนนี้ก็สองหนุ่มก็ถูกฝนนะครับแม่ๆเดินทางมา พักที่บ้านน้องโพนะครับพี่ชัยดูครับ พี่ชัยโอ้โห เขียนหน้าทั้งวันได้แห่ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับฝนกระหน่ำอย่างแรงนะครับผม ฝนกระหน่ำอย่างแรงนะครับผมนี่น้องโพของเรานะครับแม่ๆครับวันนี้น้องโพนี่จะนอนนอกบ้านนะครับผมนอนนอกบ้านไม่สว่างนิดหนึ่งนะครับแม่ๆเพราะว่า บรรยากาศเริ่มมืดแล้วนะครับผม นี่น้องโพนะครับแม่ๆ ดูครับ ส่งสองหนุ่มเข้านอนนะครับแม่ๆวันนี้ อย่าฟาดหัวบังนัดไทยเพิ่นเด้อน้องโพ ดูครับ ทั้งวันนะครับเขียนหน้าตั้งแต่เช้านะครับผมแม่ๆ เขียนหน้านะครับผม วันนี้น้องภูก็ได้ไป แห่กับพี่ๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ วันนี้ให้พี่ชัยนอนในบ้านนะครับผม ส่วนผม เจ้าของบ้านจะขอนอนนอกบ้านนะครับพี่ชัยนี่ ลูกชายแม่ๆนะครับผม ของก็ยังไม่ได้ไปเอานะครับแม่ๆเพราะว่าฝนตกเราเอาของ ชุดน้องโพนะครับผม ทิ้งไว้ที่ท่าลาดนะครับผม ที่บ้านแม่ขันนะครับผมเพราะว่าฝนตกแรงนะครับผมถ้าเราจะเดินมาก็กลัว ชุดเปียกนะครับผม เราก็เลยถอดที่นั่นแล้วก็ให้น้องช้างของเราเดินมา ที่บ้านนะครับผม โอ้ดูเจ้ายักษ์นะครับผมตอนนี้เราก็ให้อาหารสองเชือกแล้วนะครับผม ให้เป็นต้นสับปะรดและอ้อยนะครับผม ต้นสับปะรด และอ้อยนะครับผม มังครับผมโอ้ย ให้พี่ชัยนอนในบ้านนะครับผม ไฟสว่างมากเลยนะครับผม น้องโพนะครับยืนอยู่กับพี่ชัยนี่เหมือนพ่อกับลูกนะครับแต่ว่าน้องโพนี่กับแม่ขันนี่โอ้โหน้องโพใหญ่กว่าแล้วนะครับผม โอ้มืดนะครับแม่แม่มืดนะครับฝั่งน้องโพนี่มืดนะครับผม อยู่กับส่งสองหนุ่มเข้านอนนะครับวันนี้ กินอิ่มทั้งวันนะครับตอนที่เราเขียนหน้าก็เราก็มีอาหารเยอะนะครับผม ทั้งอ้อยทั้ง อะไรนะครับแม่ๆเยอะๆเลยวันนี้ก็ ถือว่า ไม่เหนื่อยนะครับ <laughs> น้องช้างของเรานะครับฝนตกนะครับผมแห่ไม่นานนะครับเราก็ได้เก็บของเก็บข้าวเก็บของกลับบ้านนะครับแม่ๆ ฝนฟ้าแรงนะครับผม ก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแม่ๆฝากกดติดตามทางช่องน้องโพธิ์เงินช้างแสนสนด้วยนะครับแม่ๆครับผม ทุกคอมเมนต์นะครับผมทุกการติดตามนะครับคนนี้ก็กราบขอบพระคุณอย่างมากเลยนะครับผม ดูหน้าพี่ชัยยังไม่ทายังไม่ สีอย่างงามเลยนะครับแม่ๆสีอย่างงามเลยดูครับ ลายอำทาม <laughs> นี่ก็จะมืดนิดนึงเด้อแม่ๆครับผม น้องโพนะครับผมให้พี่ชัยนอนอยู่ในบ้านนะครับผม ส่วนตัวเองเนี่ยจะไปนอนอยู่นอกบ้านนะครับผม นอน ในบ้านนี่ก็ฝนสาดนะครับ เมื่อตอนค่ำนี่ฝนสาดฝนแรงนะครับผมลมแรง ก็ทำให้สาดเข้าบ้านน้องโพนะครับผม แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคต่อ เรานะครับผมเพราะว่าเราก็ ทำให้น้ำไหลออกจากตัวบ้านได้นะครับแม่ๆ น้องโพจะอยู่มุมมืดกว่าพี่ชัยนะครับผมแม่ๆดู อ้วนตึกเลยนะครับวันนี้น้องโพอิ่มมากด้วยนะครับผมเพราะว่า ให้อ้อยตอนเขียนหน้าเนี่ยให้เยอะนะครับผมให้อ้อย ให้ต้นกล้วยนะครับผม พรุ่งนี้เช้าต้องไปอาบน้ำแต่เช้าเลยน้องโพเพราะว่าเล่นโคลนนะครับแม่ๆฝั่งน้องโพเนี่ยก็จะเป็นดินที่ฝนตกใส่แล้วก็มีน้ำขังก็จะเล่นนะครับผม ท้ายคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแม่ๆฝากเป็นกำลังใจด้วยเด้อไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ก็มาลาแม่ๆมาส่งความน่ารักของสองหนุ่มนะครับผมให้แม่ๆได้ดูส่งน้องโพและพี่ชัยเข้านอนนะครับผม ไว้เจอกันในคลิปหน้าเด้อแม่ๆครับผม